สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญาณิศาผ้าไทยนะคะเช่นเคยค่ะเจอกันกับมินนะคะก็มีสินค้าสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะคะวันนี้มินเตรียมมาก็จะเป็นงานกางเกงผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะผ้าจะผิวๆนิ่มๆแล้วก็มีทอลายในตัวนะคะแล้วก็เป็นทอลายมัดหมี่ด้วยนะคะถ้าไหนสนใจอยากจะรับสินค้าของคลิปนี้สามารถติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ 0804696461 นะคะหรือว่าท่านไหนที่สะดวกแอดไลน์ใช้เบอร์นี้แอดไลน์หรือ ID ไลน์ก็ขึ้นด้านบนให้เรียบร้อยแล้วสามารถแอดไลน์แล้วก็ทักทายได้เลยติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของวันจันทร์ถึงวันเสาร์หลัง 5 โมงเย็นอาจจะไม่มีใครรับสายหรือว่าตอบไลน์นะคะเพราะว่าร้านปิดแล้วแล้วก็ร้านจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะจะได้ไม่พลาดที่ใหม่ๆลงคลิปทุกวันนะคะแล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันพฤหัสช่วงเที่ยงด้วยฝากติดตามด้วยค่ะใครกดติดตามไม่เป็นเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีโลโก้ค่ะเด้งขึ้นมาฝั่งทางนี้เลยเป็นวงกลมตัวยอผู้หญิงพื้นหลังสีส้มสามารถแตะตัวยอผู้หญิงได้เลยก็จะมีขึ้นคำว่าติดตามก็กดติดตามได้เลยค่ะจะได้เป็นการติดตามช่องไปเลยนะคะฝากด้วยเนาะแต่ว่าโลโก้นี้จะขึ้นมาตอนท้ายคลิปนะคะวันนี้เตรียมมาเป็นงานกางเกงนะคะพี่ๆสะโพกบวก10จากรอบเอวเอว28สะโพก38เอว30สะโพก40เอว32สะโพก42เอว34สะโพก44เอว36สะโพก46นะคะพี่ๆไซส์ก็จะประมาณนี้เลยความยาวกางเกงมาตรฐานค่ะ36 37นิ้วนะคะใครที่รู้สึกว่ายาวไปสามารถพับชายกางเกงสอยขึ้นได้เลยนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวจะเริ่มเลยค่ะพี่ๆวันนี้มีงานกางเกงเข้าใหม่ด้วยกางเกงเข้าใหม่นี้เลยพี่ๆ BN 29สวยมากใครได้เสื้อไปแล้วอยากจะได้งานกางเกงไปใส่เข้าเซตกันรับไปได้เลยค่ะพี่ๆเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะมีคลิปที่แบบว่าเป็นงานชุดเซตให้ด้วยนะเดี๋ยวจะยกคลิปหน้านะคะฝากติดตามด้วยตัวนี้รับกางเกงไปก่อนก็ได้นะคะหรือใครที่ได้เสื้อไปแล้วอยากจะได้งานกางเกงนะคะก็สามารถ ติดต่อได้เลยนะคะจะเป็นโทรเบอร์หรือว่าแอดไลน์สั่งซื้อก็ได้นะคะจดรหัสไปเลย BN 29ค่ะนี้เลยค่ะ เป็นขาคุณนายนะคะ BN 29นะคะมีรอบเอว28 30 32 34 36ค่ะพี่ๆตัวละ790 บาทจะเป็นม่วงดอกมะเขือหรือว่าพี่ๆแบบว่าอยากจะเอากางเกงตัวนี้ไปจับแมทกับเสื้อที่มีอยู่แล้วก็ได้ค่ะใส่ได้ทั้งโทนม่วงนะคะโทนขาวโทนครีมเนาะหรือว่าจะเป็นโทนสีพาสเทลอะค่ะสามารถใส่ได้นะคะ BN 29นะ28 30 32 34 36นะคะตัดเป็นขาคุณนายค่ะพี่ๆผ้าจะผิวนิ่มแล้วก็ทิ้งตัวนะลายในตัวสวยมากนะคะพี่ๆจะมีทอลายในตัวแบบนี้เลย นะคะอันนี้คือทอลายในตัวแบบนี้แล้วก็ลายมัดหมี่จะเป็นสีขาว ท่านไหนชื่นชอบนะ BN29 นะคะตัวละ790ที่ร้านมีทั้งโอนและปลายทางนะคะโอนส่งฟรีปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเท่านั้นตัวนี้ BN30 ค่ะตัวนี้จะมีแบบ2รุ่นจะมีทั้งรุ่นต่อสะโพกแล้วก็ไม่ได้ต่อสะโพกนะคะตัวนี้ที่ไม่ได้ต่อสะโพกเนาะจะเป็นขอบเอวธรรมดารหัสคือ BN30 BN30 เนี่ยราคาจะอยู่ที่790 บาทมีรอบเอว28 30 32 34 36ค่ะ790ค่ะตัวนี้ก็เป็นขาคุณนาย รหัสคือ BN30 นะคะนี่เลย BN30 ค่ะ เป็นขาคุณนายนะคะตัวละ790นะคะ28ถึง36เลยเข้าใหม่ นะคะพี่ๆใครที่สนใจอยากจะรับเนาะ ต่อไป BN28 ค่ะสีม่วงนะคะขาคุณนายเหมือนกัน BN28 ค่ะตัวนี้ใครชอบ BN28 ราคา790มีรอบเอว28 30 34 36ค่ะ28 30 34 36ลายในตัวจะเป็นลายสะเก็ดดาว สวยค่ะพี่ๆสีม่วงแต่ว่าสีนี้จะเฉดเข้มขึ้นมากว่าตัวเมื่อกี้นิดนึง BN28 นะคะตัวละ790 บาท BK15 สีม่วงค่ะ BK15 สีม่วงมะปาง นี่เลย BK15 นะคะ28 30 32 34 36ค่ะตัวนี้ราคา790 BK15 28 30 32 34 36ครบไซส์ผ้าผิวๆเลย นะคะสีม่วงใครชอบนะตัวนี้790 BK15 28ถึง36นะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะที่มิ้นบอกว่าลายเดียวกันเนาะก็คือตัวที่มิ้นใส่เลย BK14 ตัวนี้ราคา890เขาจะเป็นงานต่อช่วงสะโพกนะคะและเป็นเอวปีนไม่มีเป็นตะขอจะเป็นซิปแบบรูดสุดแต่ว่ากระเป๋าอะไรเงี้ยเหมือนกันหมดเลยนะคะพี่ๆกระเป๋าเจาะสองข้างซิปด้านข้างแต่แค่ไม่เป็นเอวขอบแล้วก็จะเป็นเอวปีนรูดสุดเท่านั้นนะคะแล้วก็เล่นลายช่วงสะโพกตัวนี้รหัสคือ BK14 BK14 มีรอบเอว28 30 32 34 36ครบไซส์ตัวนี้ราคา890ค่ะ ขาคุณนายเหมือนกันราคา890 บาท BK14 นะคะ มี28ถึง36เลยนะ ส่วนตัวนี้นะคะรุ่นนี้เขาจะเป็นต่อสะโพกค่ะแต่ว่าจะทำเป็นขอบเอวแล้วก็ซิปมีตะขอนี่ค่ะสีแดงเครือรุ้งนะแต่ว่าเขาจับแมทกับสีอื่นได้เยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโทนม่วงโทนแดงชมพูหรือจะเป็นโทนสีเหลืองสีออกโทนแบบเขียวๆอ่อนๆหน่อยแล้วก็โทนน้ำตาลโทนฟ้าได้โทนครามได้ BK12 นะคะ28 30 32 34 36ครบไซส์ตัวนี้ราคาจัดโปร 750 BK12 ให้ราคา790 บาท เอว28ถึง36ค่ะตัวนี้เลย กางเกงยาวนะคะ ต่อไป BK11 ค่ะ BK11 นะคะตัวนี้เลย ต่อสะโพกนะคะพี่ๆแล้วก็มีขอบเอวนะ สีครามค่ะ BK11 มี32 34 36ตัวนี้ราคา750ราคา750โอนส่งฟรีไปทางบวกเพิ่ม50 บาท BK11 นะคะตัวนี้ ถ้าไหนชื่นชอบอยากจะรับเนาะจดรหัสได้เลย BN25 ค่ะตัวนี้ BN25 นะมี32กับ34 32กับ34 BN25 ค่ะ690ค่ะ BN25 ราคา690 32กับ34ค่ะ690 บาทไซส์32กับ34 BN18 ค่ะตัวนี้ BN18 นะคะเป็นออกโทนสีครามน้ำเงิน แล้วก็ลายในตัวนะเขาจะทอยกมุก ทอยกมุกแบบนี้เลย BN18 ค่ะ690 BN18 ราคา690แต่ว่าตัวนี้เป็นขาตรง30 32 34พร้อมส่งค่ะ30 32 34 BN18 นะคะ690 บาท ถ้าในสนใจนะคะจดรหัสติดต่อได้เลยแถมงานกางเกง5ส่วนนิดนึงมีงานกางเกงหา5ส่วนเข้าใหม่ด้วยตัวนี้ CN12 ค่ะ CN12 นะคะความยาวกางเกง30 นิ้วใครที่มองหากางเกงที่แบบว่าใส่สบายๆนะตัดเป็นขาคุณนายแล้วก็ความยาวขาจะอยู่ที่30 นิ้วนะคะพี่ๆใส่แบบชิลๆได้เลยแล้วก็สวยด้วยราคาเบาๆค่ะ CN12 690 บาทมีรอบเอว28 32 34 36ค่ะได้ลายนี้เลย28 32 34 36นะคะผ้าผิวนิ่มแล้วก็ทิ้งตัวด้วยพื้นคามลายมัดหมี่ขาวแต่ว่าขาวไม่ขาวตัวนะจะเป็นออกโทนแบบสีชมพูม่วงๆหน่อยอะค่ะสำหรับลายมัดหมี่แต่ว่าโดยรวมมองไกลๆอะจะออกเป็นโทนมัดหมี่ขาวแต่ไม่ขาวจั๊ว CN12 นะ28 32 34 36ตัวนี้690นะคะ CN12 CN18 ค่ะ CN18 ตัวนี้เป็นงานหมักโคนทองนะคะแล้วก็วางผ้านะคะตัดลายขวางค่ะพี่ๆเล่นลายนะตัวนี้หมักโคนทองสวยมากนะคะผ้าคือผิวนิ่มทิ้งตัวเลยเป็นงานขาคุณนายเหมือนกันยาว30 นิ้ว CN18 ค่ะ CN18 นะคะสักครู่นะคะพี่ๆแม่ค้าน่าจะเขียนรหัสผิด CN13 นะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้รหัส CN13 นะคะ CN13 นะ 28 30 32 34 36 ค่ะ CN18 นะCN13 นะคะ 28 30 32 34 36 นะคะ ค่ะคุณนายยาว 30 นิ้วตัวนี้ราคา 890 ตัวนี้ราคา 890 บาท CN13 ค่ะ CN13 นะ 28 ถึง 36 เลยหมักโคนทอง ราคา 890 บาทค่ะ ยาว 30 นิ้ว ตัวนี้มาใหม่ สวยมาก หมักโคนทองผ้าก็คือจะมีความแบบเหลือบๆเงาๆนะคะพี่ๆนำไปหมักโคนทองค่ะ ก็คือใช้ตัวผ้าที่เป็นงานมัดหมี่เครือรุ้ง แล้วนำไปหมักโคนทองจากลายมัดหมี่สีขาว กลายเป็นมัดหมี่สีน้ำตาลทองแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสวยมาก CN14 ค่ะ ตัดเป็นขาคุณนาย CN14 มีรอบเอวค่ะ 28 30 32 34 36 ยาว 30 นิ้วราคา 890 ค่ะ ผ้าแบบเหลือบๆเงาๆ สวยมาก CN14 ค่ะ 28-36 นะ เป็นงานขา 5 ส่วนนะ ราคา 890 บาท ถ้าไหนสนใจอยากจะรับนะคะ จดรหัสได้เลยงานกางเกง ขอแถมงานเสื้อมินนิดนึงนะพี่ๆ มี 2 สีค่ะ เสื้อที่มินใส่จะเป็นงานผ้าฝ้ายชินไมกับเยื่อไผ่ ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยจะเป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ แต่ถ้าเป็นชินไมจะเป็นสีเขียวเป็นแบบออกโทนเขียวชาเขียวเขียวเทาๆหน่อย ใส่สวยใส่ขับผิวนะคะพี่ๆสีนี้ ตัวนี้รหัสมม้า14นะคะพี่ๆเป็นงานเข้ารูปนะคะมม้า14จัดราคาโปรโมชั่นไซส์34 36 38 44 2ราคา 620 บาท ส่วนไซส์ 44 กับ 46 ราคา 670 นะคะ สวยมากๆ โอนส่งฟรีไปทางบวกเพิ่ม 50 ส่วนสีขาวผ้าฝ้ายเยื่อไผ่นะคะมม้า15 34 36 38 44 2 ราคา 620 บาท แล้วก็อก 44 ราคา 670 46 ไปแล้วนะคะ ตัวนี้ 46 ไปแล้ว มีถึง 44 นะคะสำหรับสีขาว ใครชอบจดรหัสได้เลยมม้า15มม้า14 นะคะ จดรหัสติดต่อได้เลยสำหรับเสื้อที่มิ้นใส่ เป็นงานคอหยักนะคะ คอวีหยักกระดุมป้ายนะ แขนกระดิ่งแขนคุณนายขยับแขนสะดวกสบายมากสำหรับเสื้อที่มิ้นใส่ กระดุมตัวนี้เป็นงานกระดุมปั๊มแล้วก็ทำดอกฝ้ายให้เป็นงาน handmade เลยสวยมาก คอหยักไม่ลึกค่ะพี่ๆประมาณมิ้นใส่เลยนะ คอไม่ลึกแน่นอนนะคะ สามารถใส่ได้เนาะจดรหัสติดต่อได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ยกครบเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ